พร้อมหรือยังครับกับหนังเรื่องสุดท้ายก่อนที่เข้าสู่ศึก Avengers Doomsday บอกเลยครับว่า Fantastic Four คุณต้องเตรียมกดบัตรนะครับ และที่สำคัญไปดูกันเลยนะครับในระบบ IMAX เพราะว่าเรื่องที่สยามจะแนะนำในระบบ IMAX ต้องเป็นเรื่องที่คุ้มค่ามากๆครับผม คือไปดูกับความที่เขาใช้ฟิล์ม IMAX ถ่ายทำแบบ IMAX ภาพที่มันเต็มตาเต็มอิ่มอ่ะฉะนั้นจะต้องไปดูกันเลยนะครับและยิ่งถ้ารู้ว่าเหตุการณ์ใน Fantastic Four First Step เนี่ย จะนำพาไปสู่ Avengers Doomsday อ่ะก็คือพลาดไม่ได้ครับ ที่เราจะต้องจองบัตรไปดูกันนะ ให้พูดถึงนะครับ Fantastic Four ในฉบับนี้เนี่ยนะครับ คือมีการสร้างมาแล้วนะครับ สาม ฉบับนะครับก็คือในปี สองพันห้า สองพันเจ็ด แล้วก็ปี สองพันสิบห้า และนี่คือฉบับปัจจุบันครับปี สองพันยี่สิบห้า แน่นอนครับว่าในเวอร์ชันนี้ถ้าใครได้ไปดูตัวอย่างมาแล้วคุณจะเห็นเลยครับเพราะความภาพมันสวยมากๆ และที่สำคัญด้วยเทคโนโลยีในสมัยนี้เนาะในหลาย ๆ ฉากที่จะต้องดูในระบบ IMAX แล้วคุณจะเต็มตามาก ๆ ด้วย มันก็ยิ่งทำให้ Fantastic Four First Step คุณจะต้องคอยติดตามดูนะครับ เพราะว่าหนังจะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ครับ อาทิตย์หน้า ฉะนั้นเขามีจองตั๋วล่วงหน้า และที่สำคัญ IMAX มีระบบพากย์ไทยด้วยไปคอยติดตามด้วยนะ ใครที่จะซื้อบัตรล่วงหน้าซื้อได้เลยครับทุกคน เพราะสยามบอกเลยครับว่าถ้าคุณชอบ Avengers ถ้าคุณชอบจักรวาลมาเวล คุณต้องไปดูเรื่องนี้ เพราะว่าจะนำพาไปสู่ Avengers Doomsday นะทุกคน